สวัสดีครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมที่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ลำลูกกาคลอง10นะครับผมวันนี้เรามีตัวขายดีของค่ายคาวามาอีกแล้วนะครับเป็น Versys 650 ปี 2015 รถแค่ 2 มือ แต่งเต็มๆ สภาพหล่อๆ เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับพี่เฉ Versys เคยอยู่กับเรานานไหมพี่เฉ
ไม่นานพี่
ไม่เคยนานเอาดู stopper ก่อนพี่เฉจุดตายรถทุกๆคัน ไอ้ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม ลบล้นชนหนักมาเราไม่เคยเอามาขายนะครับผมและรถทุกคันของเราเป็นรถซื้อจากลูกค้าโดยตรงไม่ใช่รถยึดรถประมูลนะครับผมเดินเบาเนียนๆ แล้วพูดตรงๆนะครับผมมีเก็บสีมา2ชิ้นนะครับคือชิ้นนี้ กับบางโคนเพราะว่ารถคันนี้ใส่ขาทั้งคู่มาแล้วด้วยน้ำหนักของรถอ่ะมีแปะทางซ้ายไอ้ทางขวาหน่อย แต่ผมไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะว่าทำสีมา เดินเบาเนียนๆ เซ็นเซอร์พักเท้าด้านนี้ไม่มีรอยเลยนะครับผม ดูถังน้ำมันก่อนพี่เจ ถังน้ำมันนี่สีเดิมโรงงานเลย สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะฮะ นี่ เอ้ยลืมทำความสะอาดตรงนี้หน่อยไปหน่อยนะพี่เจเดี๋ยวเก็บหน่อยนะ โอเคไปต่อ ปี๊บเป็นของ TTR Pro Adventure นะครับไซส์ใหญ่ หิ้วได้ด้วยพี่เฉ
ใช่พี่
ถอดง่ายๆ ยางหลังดอกเต็มๆ ไฟท้ายเป็น LED นะครับผมระบบไฟใช้ได้ทุกจุดปี๊บ3ใบสวยๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบี้เลยนะครับผมใสๆสเตอร์ฟันเต็มๆนะครับผมโซ่ไม่มีข้อตายและคันนี้ได้ขาตั้งคู่มาด้วย นี่เซ็นเซอร์พักเท้าด้านนี้ก็ไม่มีรอยเลย สวิงงามสวยๆนะครับผมนี่มีการ์ดถังให้ด้วย crash bar บนล่างก็สวยๆเลยสปอตไลท์ใช้ของดีนะครับผม ไอ้ crash bar เป็นอะไร Motowolf
ตัวบุ๊บ เปิด
ตบด้วยฝั่งนั้น ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม นี่มีวัดโวลต์ให้ด้วยวัดโวลต์บอกเกียร์ ตุ๊กตาแต่ง อันนี้ขี่สบายเลยเพราะมันอยู่ใกล้ตัวนะพี่จีนะ
ใช่
โอเคเลขไมล์แค่ 26,311 โล แล้วเราขายได้ไหมท้ายๆไม่เคยกอไมล์ เดี๋ยวผมเปิดราคาเล้าใจให้เลย ตามเลยครับของแต่งเต็มขนาดนี้ผมจะเปิดให้เท่าไหร่ตามมาตามมา
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
เฮ้ยพี่เฉ ไฟมันเป็น step ทั้งดวงบนดวงล่างเลยเหรอ
ใช่มีหลายสเต็ป
เท่ดีว่ะพี่เฉ โอเค เดินเบาเนียนๆเลย อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะเปิดให้ในราคาเร้าใจ ของแต่งเต็มขนาดนี้ รถสวยขนาดนี้นะครับผมเปิดให้เพียง 129,000 บาท เครดิตดี ดาวให้ 9,000 นะครับผม และถ้าคุณซื้อเงินสด ผมลดให้อีก รถมือสองนะครับผมอยู่ที่สภาพ ราคาอยู่ที่สภาพนะถ้าถูกมากๆ ก็สงสัยไว้แล้วรถไม่ดี เพราะว่ารถดีๆเจ้าของไม่ขายเราถูกแน่นอน โอเค ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย ผมมีรถดีๆมานำเสนอตลอด ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ